หยุด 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 ตาย มาเป่าให้ลุงเบิ่งดู โอ้ย โห บ่ได้ย่าน <laughs> ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆ
ทางใหม่แล้ว เดี๋ยวจะมาแวะไปทางนาบ่อเด้อ
พี่น้อง จากที่แบบ โอ้ กูอุกเด้ กูกับร้านค้าขายเครื่องเลยเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใด ไผก็อยากขาย โอ้ย สาย เบิ่งจานทางนี้ก่อน <coughs> ยับเข้าให้เฮาได้อยู่บุ ยับเข้าให้เฮาอีกได้อยู่ ยับเข้าไปอีก ไผก็อยากขาย โอ้ย เข้าใจอยู่ดอก เป็นตาฝนสิตกแท้ พี่น้องป้องปายมืดฝนพี่น้อง ทีนี้ รถเที่ยวได้อยู่ดอกเนาะ ได้สบาย
ทางกว้างอยู่ มันยันแต่ฝนจะมาเดี๋ยวนี้ ตกว่าทาง
ฮะ
ตกฝนตกเลยเดี๋ยวนี้นะ
แถวนี้บ่
ตก ตกแล้ว
เออ
มาไว้เด้อ
บ้ากับมันสิอยู่อยู่บ่ หน้าร้านขายเครื่องพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าใส่ไฟจากตัวใดแน่เนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ หืม อย่าว่าเด้อ ไฟเฮาสิบ่พอนะ
บ่พอแล้ว มันต่อหม่องเดียวโพด คือบ่ต่อเฮือนสาวนางน้อยออกมานำ
ไปต่อฮ้านตัวนั้นก็ต่อ
ต่อก็ยังมันยังบ่หลาย
ของ ฮะ อัน
ไฟมันบ่
ไฟจะต่ออยู่พุ้นบ่
จะต่อพุ้น
เพราะว่าไฟในเฮือนมันสิบ่พอ แตกวื่นๆ โอ้ย เขาสิสั่งกูกะบาดนี้แหละ คนขายของ
ใจเต้นตึงๆ
อ้าว ผู้ใดก็อยากเข้าไปขายอยู่ใน เด้นะ อยู่ปากซองนะ ฝนตกแล้วได้เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย น้องอันนั้น บ้านขะยองกับฝนตก อยู่ขะยองกับฝนตก
ดินไงกลุ่มๆ เนาะ
ซ้ำค่อยนุ่งได้บ่นี่นะ
เจ๊ เจ้าอย่าไปหาใส่ส่งเด็กน้อย บักอ้วนลูกข่อยนะมันใส่แบบนี้นะ
อันนี้นะ
โอ้ย มา
เขาจะมาเบิ่งเสื้อ
มีการจะเข้าไปอยู่ห่มม่วง <laughs> โอ้ย คันข่อยบ่มีหมอลำนะ ข่อยให้ซุมเจ้าเข้าไปอยู่พู้นเบิด
แม่น
มันสิยากหยังเนาะ
ฝนตก
เออ บ่ เพิ่นฮู้จักกับอันเขานางตันนะ ฮู้จักกับเขานางตันนะบ่
ฮู้จักกัน ไปขายบุญนำกันนี่นะ
เออ เขาก็เลยหมายไว้ให้บ่นี่นะ ก็พอเขาว่าของผู้ใดวะ
กับอันเขาดาวเด้กับตันเนี่ย นำกันนั่นละ
เออ ใช่
แล้วก็ขายดีก็คือ
เออ โอ๊ย นางเจหนวดบอกว่าผัวเป็นตากินว่าซั่นสู ตาหนาวมึงเอ้ย
อันไปก็ได้กินคืน ไปเป็นแม่น้ำเปิ้นย่างห่างกันก็บ่ 5 นาที ก็เลยบ่เอา บ่เอา ตัดเอาโลดว่าซั่น
เขาเจ้าก็บ่ได้ขายเบิดคืนดอกพี่น้อง ก็ประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเขาเจ้าก็เก็บกลับแล้ว เอีย มึงไปแปลงไดเด้อ ไดนะมันได้แล้ว ได มันได้แล้วบ่ อันนี้นะเพิ่นสิขายหยังอันนั้นนะ เราสิขายหยัง ฮะ ว่าพ่อใหญ่อันนั้นเราสิขายหยังนะ บ่ สุดท้ายก็จิ้มๆ เข้าไปพู้น มันก็สติงบ่ได้แล้วเนาะ ผู้อยู่ทางในนะ มีฮอดเวียดนามบัดนี้ อ้าว มึงเอา ของแท้บ่
ของแท้ ของแท้
โอ้ นี่ก็ของแท้ มึงดูบ่อนจอดรถอะ จนสิบ่มีละ ทางปากซองนะฝนตกแล้วทางพุ้น เห็นบ่ อย่าตกมาทางพี้เด้อฝนเอ้ย พญาแถนเอ้ย อย่าฟ้าวมาทางนี้ได้
ยังบ่บอกบ้าน เจ้าเคยไปขายนำ ไปขายนำเฮาอยู่เด้ อยู่ในบ่อนบ้าน ฮะ แคมแม่น้ำโขง คิดออกบ่ แคมน้ำโขง คิดออกบ่
มึงโทรไปแล้ว เขาอยู่ไสเดี๋ยวนี้
สามเลี้ยว สามเลี้ยว
8 โมง 8 โมงเช้านะบ่ ฮะ
ให้อาเอื้อย อาเอื้อยกับพ่อเฒ่าสิเตรียมไปแบกเสาฮ้านซ่อยเขาตั้งเด้ ย่านบ่ทันถ่าน
รวมแล้วเหลือจักขวด หึ 12 ตัวใหม่
4-5 โมงบอกเด้ คนมันสิมา
เออ
ขายมารายงานมาบอก
มันตกแล้ว ฝนตกอยู่ปากซ่องแล้ว
4-5 โมง 14 15 โมง
ปกติกับบ้านนาโมงมันก็บ่ค่อยมาปานใด ฝนก็ได้ นี่นะพี่น้อง ผัดว่าอยากมาอยู่ฮ่มม่วง จังว่าเจ้าภาพอย่างฉันได้แต่ โอ้ย เอ้า รถอีมิ่นบ่นี่ ไฮโล จักสิแม่นจักวงสู พากันเฮ็ดหยังสู กูเห็นสูเด้อ ไผแน่นั่นน่ะ ฮ้อน ฮ้อน เอ้า เอ้า โอ้ ไม่สิบ่คาก อีแม่ ซอยกันทำมาหากิน ป้า ตะบ่อนจอดรถผู้ อยู่ฮ้านผู้ เต็ม เอาแล้วข้าวปุ้นนะ
กระดำแต่งให้ แขนก็บ่สบาย
เออ เมือ เมือ บ่ได้มาเบิ่งหมอลำบ่
ยังบ่ได้มา
เอ้า วงนั้นก็มีติ เอ้า มันจักวงเดี๋ยวนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อื้อหือ สมาเลิศเลอแท้สู พี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย งานนี้จะสิได้ตีกับคนขายของ จะเป็นซาดเด้